สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะนำทาง ให้สติเป็นเพื่อนเดินทาง วันนี้คุณอยู่กับผม เพื่อที่เราจะมาร่วมกันเปิดเปลือกตาแห่งปัญญา มองดูความจริงที่สำคัญที่สุดของชีวิต ความจริงที่เราทุกคนต้องเจอ ไม่ช้าก็เร็ว นั่นคือวาระสุดท้ายของลมหายใจ ท่านผู้ฟังครับ เคยมีคนเปรียบเทียบชีวิตคนเราว่า เหมือนการเรียนหนังสือมาตลอดทั้งปี เราทำการบ้าน เราเข้าเรียน เราทำกิจกรรม ทั้งหมดนั้นคือการสะสมหน่วยกิตของชีวิต แต่เชื่อไหมครับว่า มันมีการสอบครั้งสำคัญที่สุด ที่มีคะแนนตัดสินชี้ชะตาชนิดที่ว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย การสอบนั้นเกิดขึ้นในเสี้ยงวินาทีสุดท้าย ก่อนที่จิตจะหลุดออกจากร่าง ช่วงเวลานั้นแหละครับ ที่ทางธรรมเรียกว่า อาสันนกรรม หรือกรรมใกล้ตาย หลายคนอาจจะรู้สึกกลัวเมื่อพูดถึงเรื่องความตาย แต่ผมอยากชวนให้ลองเปลี่ยนมุมมองดูใหม่ครับ ถ้าเรารู้ข้อสอบล่วงหน้า ความกลัวจะกลายเป็นความมั่นใจ และความตายจะไม่ใช่จุดจบที่มืดมิด แต่เป็นประตูบานใหญ่ที่จะส่งเราไปสู่สุคติภูมิ ไปสู่ภพชาติที่ดีกว่าเดิมได้ เพียงแค่เราบริหารจัดการจิตดวงสุดท้ายให้เป็น ลองจินตนาการดูนะครับ ตลอดชีวิตคนคนหนึ่งอาจจะทำผิดพลาดมาบ้าง อาจจะเผลอไผลไปบ้าง เปรียบเหมือนคนที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่ง เกรดเฉลี่ยไม่ค่อยดี แต่ถ้าในนาทีสุดท้ายของการสอบไล่ เขากลับมีสมาธิแน่วแน่ กาข้อสอบถูกทุกข้อ เขาก็มีสิทธิ์สอบผ่านและได้ไปต่อในโรงเรียนที่ดีได้ ในทางกลับกัน คนที่ทำดีมาตลอด แต่ประมาทในวินาทีสุดท้าย จิตเศร้าหมอง ขุ่นมัว ก็อาจจะพลาดพลั้งตกลงไปในภพภูมิที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นได้เช่นกัน นี่คือความยุติธรรมที่น่าสะพรึงกลัว แต่ก็แฝงไว้ด้วยโอกาสอันมหาศาลของกฎแห่งกรรม จิตดวงสุดท้ายนี้จึงเปรียบเสมือนหางเสือเรือ ต่อให้เรือลำใหญ่แค่ไหน บรรทุกของมาหนักเท่าไหร่ แต่ถ้าหางเสือเลี้ยวไปทางทิศเหนือ เรือทั้งลำก็ต้องไปทางทิศเหนือ ไม่มีทางเลือกอื่น และกระบวนการทำงานของหางเสือชีวิตนี้ มันมีกลไกที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้ง ซึ่งพระพุทธองค์ทรงค้นพบ และนำมาบอกสอนพวกเรา เพื่อไม่ให้เราพลาดพลั้งในนาทีวิกฤต เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าทำไมจิตดวงเดียวในวินาทีสุดท้าย ถึงมีพลังอำนาจเหนือกว่าการกระทำทั้งชีวิตที่ผ่านมา ผมอยากเล่าถึงคำเปรียบเปรยที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ เรียกว่าทฤษฎีวัวปากคอก ลองนึกภาพคอกวัวที่มีวัวอยู่นับร้อยตัวนะครับ วัวเหล่านี้เปรียบเสมือนกรรมต่างๆ ที่เราทำมาตลอดชีวิต วัวตัวใหญ่ที่แข็งแรง เปรียบเหมือนกรรมหนัก วัวตัวเล็กเปรียบเหมือนกรรมเบา และประตูคอกวัวนั้นแคบมาก เดินออกได้ทีละตัวเท่านั้น เมื่อถึงเวลาเช้า เจ้าของเปิดประตูคอก คำถามคือ วัวตัวไหนจะวิ่งออกมาเป็นตัวแรก คำตอบไม่ใช่วัวที่แข็งแรงที่สุดเสมอไปครับ แต่คือวัวที่ยืนอยู่ใกล้ประตูที่สุด เจ้าวัวที่ยืนอยู่ชิดประตูที่สุดนี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า อาสันนกรรม หรือกรรมใกล้ตาย ต่อให้ข้างหลังมันมีวัวจ๋าฝูงที่ทรงพลัง หรือมีวัวที่อ่อนแออยู่ แต่ถ้าเจ้าวัวตัวนี้มันยืนขวางหน้าประตูอยู่ พอกลอนประตูถูกปลดปุ๊บ มันต้องกระโจนออกไปก่อนเพื่อน มันจะเป็นตัวนำทางให้ฝูงวัวที่เหลือเดินตามออกมา จิตก่อนตายก็ทำงานแบบเดียวกันครับ เมื่อลมหายใจเฮือกสุดท้ายหมดลง ประตูแห่งภพชาติใหม่เปิดออก จิตดวงไหนที่จ่ออยู่ที่ประตูใจในขณะนั้น มันจะพุ่งออกไปปฏิสนธิในภพใหม่ทันที ถ้าตอนนั้นจิตระลึกถึงพระพุทธเจ้า ก็เหมือนวัวขาวสะอาดเดินนำหน้าไปสู่สุคติ แต่ถ้าตอนนั้นจิตไปเกาะเกี่ยวกับความโกรธ ความห่วงทรัพย์ หรือความเจ็บปวด ก็เหมือนวัวบ้าที่พุ่งออกไปนำทางไปสู่ทุคติภูมิได้ ดังนั้นโจทย์สำคัญที่สุดของชีวิตเราจึงไม่ใช่แค่การสะสมวัวดีๆ ไว้ในคอกเท่านั้น แต่เป็นการบริหารจัดการทำยังไงก็ได้ ให้เจ้าวัวดีๆ เหล่านั้น มายืนเข้าแถวรออยู่ที่หน้าคอกได้ ในวันที่ประตูคอกจะเปิดออก ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นเรื่องของการฝึกฝนและวางแผน
การจะเอาวัวดีๆ มายืนหน้าประตูในวาระสุดท้าย พูดเหมือนง่าย แต่ในทางปฏิบัติจริงนั้นมีความท้าทายซ่อนอยู่มหาศาลครับ เพราะในขณะที่ร่างกายกำลังแตกดับ ธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟกำลังแปรปรวน ร่างกายเจ็บปวดทรมาน สติสัมปชัญญะมักจะเลือนราง ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นนั้น จิตของเราจะไม่ได้ทำงานด้วยตรรกะเหตุผลเหมือนตอนปกตินะครับ แต่จะทำงานด้วยสัญญาหรือความจำได้หมายรู้ที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก สิ่งที่เรียกว่ากรรมนิมิตจะเริ่มปรากฏขึ้น กรรมนิมิตคือภาพฉายภาพยนตร์ชีวิตของเราเอง มันจะผุดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ บางคนเห็นภาพตอนที่ตัวเองไปทำบุญทอดกฐิน เห็นแสงสว่าง เห็นรอยยิ้มของผู้คน แบบนี้ใจก็ฟูเบิกบาน แต่บางคนกลับเห็นภาพตอนที่ตัวเองกำลังทุบตีสุนัข เห็นภาพตอนที่ด่าทอพ่อแม่ ภาพเหล่านี้จะชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน และมันจะบีบคั้นหัวใจให้เศร้าหมอง ช่วงเวลานี้แหละครับ คือสงครามชิงภพ เป็นการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายกุศล และฝ่ายอกุศลในใจเราเอง ฝ่ายไหนยึดพื้นที่หน้าประตูใจได้ ฝ่ายนั้นชนะ และความน่ากลัวก็คือ จิตของมนุษย์ปุถุชนนั้นมีธรรมชาติเหมือนน้ำ คือมักจะไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ ถ้าเราไม่ได้ฝึกสติมาดีพอ จิตมักจะเผลอไปเกาะเกี่ยวกับเรื่องลบๆ เรื่องที่เจ็บปวด หรือเรื่องที่ห่วงกังวลได้ง่ายกว่าเรื่องดีๆ พระพุทธองค์จึงทรงเน้นย้ำเรื่องการฝึกมรณานุสติ หรือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เพื่อให้เราคุ้นชิน เมื่อถึงเวลาลงสนามจริง เราจะได้ไม่ตื่นตระหนกกับภาพนิมิตเหล่านี้ เราจะสามารถมีสติ แยกแยะและเลือกที่จะเกาะเกี่ยวอารมณ์ที่ดีได้ เหมือนคนที่มีรีโมทคอนโทรลอยู่ในมือ แม้ภาพน่ากลัวจะโผล่มาในจอทีวีแห่งจิต เราก็สามารถกดเปลี่ยนช่องไปหาช่องธรรมะ หรือช่องที่ทำให้ใจสงบได้ทันท่วงที เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่า อาสันนกรรมมีอานุภาพพลิกชะตาชีวิตได้รุนแรงขนาดไหน ผมขอยกตัวอย่างเรื่องจริงในสมัยพุทธกาล2เรื่องที่เปรียบเทียบกันได้อย่างน่าทึ่งครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของพระนางมัลลิกา พระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระนางเป็นผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ทำบุญตักบาตร ฟังธรรม และอุปถัมภ์พระสงฆ์มาตลอดชีวิต เรียกว่าสะสมวัวดีๆไว้เต็มคอก แต่ทว่าในวาระสุดท้ายก่อนสิ้นใจ จิตของพระนางเผลอแวบไปนึกถึงความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวในชีวิต คือการที่เคยโกหกพระสวามีเรื่องพฤติกรรมบางอย่าง ความรู้สึกผิดเล็กๆนั้นผุดขึ้นมาเป็นวัวปากคอก ผลปรากฏว่าด้วยอำนาจของจิตดวงสุดท้ายที่เศร้าหมองเพียงวูบเดียว ส่งผลให้พระนางต้องไปบังเกิดในอเวจีนรก แต่อย่างไรก็ตาม ด้วยบุญกุศลมหาศาลที่ทำมาตลอดชีวิต ก็ช่วยให้พระนางตกนรกอยู่เพียงแค่ 7 วันในเวลาโลกมนุษย์ แล้วก็ได้ไปเสวยสุขในสวรรค์ต่อ แต่เห็นไหมครับว่าแม้แต่คนดีขนาดนั้น อาสันนกรรมฝ่ายชั่วก็ยังมีฤทธิเดชฉุดกระชากลงไปได้ชั่วคราว ในทางตรงกันข้าม เรื่องที่สองคือเรื่องของเพชฌฆาตเคราแดง ชายผู้ทำอาชีพประหารชีวิตนักโทษมานานถึง 55 ปี มือเปื้อนเลือดมานับไม่ถ้วน เรียกว่าทำบาปหนักมาตลอดชีวิต แต่ในวันที่เขาเกษียณอายุ เขาได้มีโอกาสใส่บาตรกับพระสารีบุตร แล้วก็ได้นั่งฟังธรรม พระสารีบุตรท่านฉลาดในการสอน ท่านสอนให้เพชฌฆาตวางความกังวลในอดีตลง ให้จิตอยู่กับปัจจุบัน ให้เข้าใจความจริง ในขณะที่ฟังธรรม จิตของเพชฌฆาตเกิดความสว่างไสว ปีติ และปล่อยวาง และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ด้วยจิตดวงสุดท้ายที่ผ่องใสจากรสพระธรรม ส่งผลให้เขาได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิตทันทีสองเรื่องนี้คือหลักฐานยืนยันชั้นดีครับ ว่าไม่ว่าอดีตของคุณจะเป็นอย่างไร นาทีสุดท้ายคือนาทีทองที่คุณมีสิทธิ์แก้ตัว หรือมีสิทธิ์พลาดท่า ขึ้นอยู่กับว่าคุณกุมสติไว้ได้มั่นคงแค่ไหน
นอกจากภาพนิมิตในอดีตแล้วศัตรูตัวฉกาจอีกตัวหนึ่งที่มักจะมาขัดขวางการเดินทางของจิตสุดท้าย ไม่ใช่ปีศาจที่ไหน แต่คือคนใกล้ตัวและทรัพย์สมบัติของเราเองครับ ในประเพณีไทย เวลาคนตายเรามักจะมัดตราสัง มัดที่คอ หมายถึงห่วงลูก มัดที่มือ หมายถึงห่วงสามีภรรยา มัดที่เท้า หมายถึงห่วงทรัพย์สิน นี่เป็นกุศโลบายสอนธรรมครับ ว่าความผูกพันเหล่านี้แหละ คือเชือกที่เหนียวที่สุดที่รัดรึงจิตวิญญาณไว้ไม่ให้ไปสู่สุคติ หลายคนนอนป่วยอยู่บนเตียง จิตกำลังจะปล่อยวางได้แล้ว แต่พอลูกหลานเข้ามาร้องไห้ฟูมฟายข้างเตียง หรือได้ยินเสียงคนคุยกันเรื่องแบ่งมรดก จิตที่กำลังจะลอยสูงก็ถูกกระชากตกลงมาทันที เกิดความกังวล เกิดความโกรธ หรือเกิดความอาลัยอาวรณ์ ภาวะนี้เรียกว่าจิตเศร้าหมอง ซึ่งเป็นตั๋วเดินทางชั้นดีไปสู่การเป็นเปรต หรืออสุรกาย เฝ้าบ้านเฝ้าสมบัติ ดังนั้นการเตรียมตัวตายที่ดีไม่ใช่แค่การเตรียมจิตตัวเอง แต่ต้องเป็นการเตรียมคนข้างหลังด้วย ต้องมีการสื่อสาร สั่งเสีย และแบ่งปันทรัพย์สินให้เรียบร้อยตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อที่ในวาระสุดท้ายเราจะได้นอนหลับตาอย่างหมดห่วง ไม่ต้องมีตะขอเกี่ยวใจให้พะวงหน้าพะวงหลัง ความรักที่ดีที่สุดในวาระสุดท้าย คือความรักที่ปล่อย ลูกหลานต้องรักด้วยการปล่อยให้ผู้จากไปได้จากไปอย่างสงบ ส่วนผู้จากไปก็ต้องรักด้วยการวางใจว่า ทุกคนต้องมีวิถีชีวิตของตัวเอง เราดูแลเขามาจนสุดทางแล้ว หน้าที่ของเราจบลงแล้ว ที่เหลือคือการเดินทางของใครของมัน การตัดใจในวินาทีนี้คือการให้อิสรภาพแก่ดวงวิญญาณของตัวเองอย่างแท้จริง ฟังมาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจจะเริ่มกังวลว่า โอ้โห มันดูยากจัง ต้องไปลุ้นเอาดาบหน้าแบบนั้นเสี่ยงเกินไปไหม ถ้าตอนตายเราเกิดอุบัติเหตุปุบปับ ไม่มีเวลาตั้งสติจะทำยังไง ข่าวดีคือเรามีแผนสำรองครับ ซึ่งแผนนี้มีความมั่นคงปลอดภัยกว่าการไปรอลุ้นตอนท้ายเพียงอย่างเดียว สิ่งนี้เรียกว่า อาจินกรรม หรือกรรมที่ทำจนชิน ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ถ้าอาสันนกรรมคือวัวที่ยืนหน้าประตู อาจินกรรมก็คือจำนวนวัวในคอกครับ ถ้าในคอกเราเลี้ยงแต่วัวขาว คือกรรมดีไว้สัก10,000ตัว มีวัวดำคือกรรมชั่วปนอยู่แค่2-3ตัว โอกาสที่พอเปิดประตูมาแล้วจะเจอวัวขาว มันย่อมมีสูงมากเกือบจะ 100% จริงไหมครับ การฝึกจิตให้คุ้นชินกับความดี เช่นการสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน การตื่นมาใส่บาตรทุกเช้า หรือการแผ่เมตตาทุกครั้งที่ว่าง การกระทำเหล่านี้พอทำซ้ำๆ มันจะกลายเป็นระบบอัตโนมัติของจิต เวลาที่เราตกใจ หรือเวลาที่เราเจ็บป่วยจนคุมสติไม่อยู่ จิตมันจะแล่นไปหาที่พึ่งที่คุ้นเคยโดยอัตโนมัติ เหมือนคนที่ขับรถเก่งๆ เวลาเจอเหตุฉุกเฉิน เท้าจะเหยียบเบรกเองโดยไม่ต้องคิด คนที่ฝึกสวดมนต์ภาวนามาดี เวลาเจ็บป่วยเจียนตาย คำภาวนาว่าพุทโธ หรือบทสวดมนต์จะผุดขึ้นมาเองในใจ กลายเป็นเกราะคุ้มกันภัยให้จิตโดยอัตโนมัติ นี่คือความสำคัญของการสะสมหน่วยเครดิตความดีในทุกๆวัน มันคือการสร้างความน่าจะเป็นให้หวยรางวัลที่หนึ่งมาออกที่ตัวเราในงวดสุดท้าย แต่ถ้าหากเราไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมตัวยงล่ะ หรือเรามีเวลาเหลือน้อยแล้ว มีเครื่องมืออะไรไหมที่เป็นทางลัดที่จะช่วยพยุงจิตในนาทีวิกฤตได้ คำตอบคือมีครับ และเป็นวิธีที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด นั่นคือการหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเพียงสิ่งเดียว ในวาระสุดท้ายสมองเราจะรับข้อมูลซับซ้อนไม่ได้แล้ว จะให้มานั่งพิจารณาธรรมะข้อลึกซึ้งของไม่ไหว สิ่งที่ต้องทำคือการเกาะ เหมือนคนกำลังจมน้ำต้องการแค่ขอนไม้ท่อนเดียวให้เกาะพยุงตัว ไม่ต้องสนใจว่าเป็นไม้สักหรือไม้ยาง ขอแค่เกาะให้แน่นที่สุด ขอนไม้ท่อนนั้นสำหรับชาวพุทธเรานิยมใช้คำบริกรรมว่าพุทโธ หรือระลึกถึงพระพุทธรูปองค์ที่เราชอบที่สุด ให้จิตจดจ่ออยู่กับภาพพระหรือเสียงภาวนานั้น หายใจเข้าก็พุทธ หายใจออกก็โธ ให้เสียงนี้ดังก้องอยู่ในหัว กลบเสียงความเจ็บปวด กลบเสียงความกังวล ถ้าไม่ใช่ชาวพุทธก็อาจจะให้นึกถึงความดีที่สุดที่เคยทำหรือแสงสว่าง อะไรก็ได้ที่เป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์และสงบเย็น เทคนิคคือต้องโฟกัสจุดเดียว อย่าปล่อยให้จิตสเปะสปะ ถ้าจิตเผลอคิดเรื่องอื่น ให้รีบดึงกลับมาที่คำภาวนาทันที เปรียบเสมือนเรากำลังขับรถผ่านหมอกหนาทึบ สายตาต้องจ้องมองที่เส้นถนนสีขาวข้างหน้าเพียงอย่างเดียว อย่ามองข้างทาง อย่ามองเงาตะคุ่มคุ่มเกาะเส้นขาวนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเส้นนี้จะพาเราทะลุหมอกควันแห่งความตาย ไปสู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้โดยปลอดภัย นี่คือเทคนิคการกู้ชีพทางวิญญาณที่ใช้ได้ผลจริง การเตรียมตัวตายไม่ใช่ภารกิจที่โดดเดี่ยวเสมอไปครับ กองเชียร์หรือญาติพี่น้องที่อยู่รายรอบ มีผลต่อจิตสุดท้ายของผู้เดินทางอย่างมหาศาล เปรียบเหมือนนักกีฬาที่กำลังจะลงสนาม ถ้ากองเชียร์ตะโกนด่าหรือร้องไห้โฮ นักกีฬาก็เสียสมาธิหมดกำลังใจ แต่ถ้ากองเชียร์ปรบมือ ให้กำลังใจ สร้างบรรยากาศบวก นักกีฬาก็มีพลังฮึดสู้ หน้าที่ของญาติในวาระสุดท้ายคือการเป็นกัลยาณมิตร ไม่ใช่การไปยื้อหยุดฉุดกระชาก สิ่งที่ควรทำคือการสร้างบรรยากาศในห้องผู้ป่วยให้สงบ เย็นและสว่าง อาจจะเปิดเสียงสวดมนต์เบาๆ นำพระพุทธรูปมาตั้งให้เห็นในระดับสายตา หรือนำดอกไม้หอมมาวาง และคำพูดที่สำคัญที่สุดไม่ใช่คำว่า อย่าทิ้งหนูไป แต่เป็นคำพูดที่ช่วยปลดล็อกความรู้สึกผิด และยืนยันความดีของผู้จากไป เช่น แม่ไม่ต้องห่วงอะไรนะ แม่ทำหน้าที่แม่ได้ดีที่สุดแล้ว ลูกภูมิใจในตัวแม่ ขอให้แม่นึกถึงบุญที่สร้างโบสถ์วันนั้นนะ การพูดถึงความดีในอดีตจะช่วยกระตุ้นให้อาสันนกรรมฝ่ายกุศลทำงาน ช่วยงัดเอาวัวตัวขาวๆให้มายืนหน้าประตู ต้องระวังให้มากที่สุดคือ อย่าทะเลาะกันให้คนป่วยเห็น อย่าร้องไห้คร่ำครวญเสียงดัง และอย่าพูดเรื่องหนี้สินหรือปัญหาที่แก้ไม่ได้ เพราะเสียงเหล่านี้คือเสียงมารที่จะดึงจิตให้ตกต่ำ เราต้องช่วยกันประคับประคอง ส่งคนรักของเราขึ้นรถไฟขบวนที่ดีที่สุด ส่งเขาด้วยรอยยิ้ม แม้ในใจเราจะเจ็บปวดแค่ไหน แต่เพื่อคนที่เรารัก เราต้องเข้มแข็ง และเป็นฐานที่มั่นคงให้เขาเหยียบยืนเพื่อกระโดดขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อสิ่งแวดล้อมภายนอกพร้อม ญาติพี่น้องเข้าใจ สิ่งที่ผู้เดินทางต้องทำต่อไป คือการจัดการกับสัมภาระภายในครับ นั่นคือความรู้สึกค้างคาใจ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธแค้น ความรู้สึกผิด หรือคำขอโทษที่ยังไม่ได้เอ่ย ก้อนหินแห่งความโกรธ แม้จะเป็นก้อนเล็กๆ แต่ถ้าเรากำไว้ตอนจะว่ายน้ำข้ามฝั่ง มันก็ถ่วงให้เราจมน้ำได้ ในช่วงเวลาที่ยังมีสติ ผมขอแนะนำให้ท่านทำพิธีอโหสิกรรมในใจครับ ไม่ต้องรอให้คู่กรณีมายืนตรงหน้าก็ได้ เราทำในใจของเราเอง นึกถึงหน้าคนที่เคยทำให้เราเจ็บ แล้วบอกเขาในใจว่า เราอโหสิกรรมให้เธอนะ เธอเป็นอิสระจากเรา และเราก็เป็นอิสระจากเธอ ต่อไปนี้ไม่มีเวรกรรมต่อกัน และที่สำคัญยิ่งกว่า คือการขออมาตัวเอง หลายคนตายตาไม่หลับเพราะโทษตัวเอง ให้บอกตัวเองว่า ฉันทำดีที่สุดแล้วในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ฉันให้อภัยความผิดพลาดของตัวเอง ฉันรักและเมตตาจิตดวงนี้ เมื่อปลดเปลื้องก้อนหินเหล่านี้ออกไป จิตจะเบาขึ้นอย่างเหลือเชื่อครับ เหมือนลูกโป่งที่ถูกเชือกถ่วงน้ำหนัก พร้อมที่จะลอยตัวสูงขึ้น ความเบาสบายนี่แหละครับ คือคุณสมบัติของจิตที่จะไปเกิดในภพภูมิเทวดาหรือพรหม ยิ่งเบายิ่งสูง ยิ่งหนักยิ่งต่ำ ดังนั้นอะไรที่หนักวางลงเถอะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาแบกโลก แต่เป็นเวลาที่จะติดปีกให้ตัวเอง เมื่อลมหายใจค่อยๆแผ่วลง ประสาทสัมผัสจะเริ่มปิดตัวลงทีละส่วน หูมักจะเป็นประสาทสัมผัสสุดท้ายที่ยังทำงานอยู่ ในขณะที่ตากลับมองไม่เห็นแล้ว ช่วงเวลานี้เองที่ผู้มีประสบการณ์เฉียดตายหลายคนเล่าตรงกันว่า จะเห็นอุโมงค์แสง หรือความสว่างไสวที่ปลายทาง ในทางพุทธศาสนา นี่คือช่วงเวลาที่จิตกำลังจะเคลื่อนออกจากร่างเดิม หรือจุติ เพื่อไปปฏิสนธิในร่างใหม่ เปรียบเหมือนคนถือคบเพลิง เอาไฟจากคบเก่าที่กำลังมอด ไปจุดต่อที่คบใหม่ ไฟดวงเก่าดับลง ไฟดวงใหม่สว่างวาบขึ้นทันที ไม่มีการขาดตอน เคล็ดลับสำคัญในนาทีนี้คือ ให้น้อมจิตไปหาแสงสว่างครับ ถ้าเห็นแสงสีขาวนวล สว่างไสว เย็นตา ให้เอาใจเกาะเกี่ยวน้อมไปทางนั้น หลีกเลี่ยงแสงที่มืดมัว ร้อนแรง หรือน่ากลัว และให้ประคองสติอยู่กับคำภาวนา พุทโธ หรือความว่างจนวินาทีสุดท้าย อย่าตกใจถ้ารู้สึกเหมือนกำลังตกจากที่สูง หรือรู้สึกเหมือนถูกดึงดูด นั่นคือกระบวนการเคลื่อนย้ายของพลังงาน ให้ทำใจดีๆ ทำใจสบายๆ เหมือนเรากำลังจะย้ายบ้านจากกระท่อมผุพัง ไปสู่คฤหาสน์หลังงาม ให้มีความยินดีที่จะได้ทิ้งร่างอันเจ็บปวดนี้ไป ความรู้สึกยินดีและปล่อยวาง จะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะส่งจิตให้พุ่งทะยานไปสู่สุคติภูมิอย่างราบรื่น
ท่านผู้ฟังครับ เราไม่ต้องรอให้ถึงวันสุดท้ายเพื่อจะทำสิ่งเหล่านี้หรอกครับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าวันสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ อาจจะเป็นอีก 10 ปี หรืออาจจะเป็นคืนนี้เลยก็ได้ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือการซ้อมตายในทุกๆคืนครับ ก่อนนอนคืนนี้ลองสมมุติดูสิครับว่า คืนนี้เราจะหลับไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีก เรามีอะไรที่ยังห่วงไหม มีใครที่ยังโกรธอยู่ไหม ถ้ามีให้จัดการเคลียร์ใจเดี๋ยวนี้เลย ให้อภัย วางความกังวล แล้วล้มตัวลงนอนด้วยจิตที่ว่างเปล่า ให้มองว่าการนอนหลับคือการซ้อมตายเล็กๆ และการตื่นนอนคือการเกิดใหม่ ถ้าก่อนหลับจิตเราขุ่นมัว ฝันร้าย ก็เหมือนเราตายไม่ดี แต่ถ้าก่อนหลับจิตเราสวดมนต์ภาวนา จิตผ่องใส เราก็จะหลับสบาย ตื่นมาสดชื่น เหมือนได้ไปเกิดในสวรรค์ ฝึกทำแบบนี้ทุกคืน ให้จิตมันคุ้นเคยกับการปล่อยวางและดับเครื่อง เมื่อถึงวันตายจริง มันก็จะเป็นแค่การนอนหลับครั้งยาวนานที่เราคุ้นเคย เราจะไม่ตื่นเต้น ไม่ตกใจ เพราะเราซ้อมมาเป็นพันๆครั้งแล้ว นี่คือกุศโลบายที่แยบยลของการใช้ชีวิตที่อยู่เหนือกาลเวลา เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายของการเดินทางครั้งนี้แล้วนะครับ เรื่องราวของอาสันนกรรมหรือจิตสุดท้าย ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เราต้องหวาดกลัวความตาย แต่มันคือเรื่องที่ปลุกให้เราตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีคุณค่าที่สุด เพราะจิตสุดท้ายไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตอนตาย แต่จิตทุกดวงที่กำลังเกิดดับอยู่ในขณะนี้ ก็คือกรรมที่เรากำลังสร้างใหม่ตลอดเวลา วินาทีที่คุณกำลังฟังผมอยู่นี้ จิตของคุณเป็นอย่างไร สงบ รู้แจ้ง หรือกังวล จิตในวินาทีนี้แหละครับ ที่จะเป็นอาสันนกรรมของวินาทีถัดไป และวินาทีถัดไปก็จะส่งผลต่อวินาทีต่อๆไปจนถึงวาระสุดท้าย
ดังนั้นอำนาจในการเปลี่ยนชะตาชีวิตไม่ได้อยู่ที่ยมบาล ไม่ได้อยู่ที่ดวงดาว แต่อยู่ที่การประคองสติของคุณในเดี๋ยวนี้ ขณะนี้ ขอให้คุณมั่นใจนะครับว่า ตราบใดที่ลมหายใจยังเข้าออก คุณมีโอกาสเสมอที่จะแก้ไข คุณมีโอกาสเสมอที่จะสะสมวัวตัวขาวๆไว้ในคอกชีวิตของคุณ และเมื่อวันนั้นมาถึง วันที่ประตูคอกเปิดออก คุณจะเดินออกไปอย่างสง่างาม ด้วยรอยยิ้มของผู้ชนะ ผู้ที่เตรียมเสบียงไว้พร้อมแล้วสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต หมั่นซักซ้อมจิตให้คุ้นชินกับความดี และเมื่อถึงเวลา ขอให้จิตสุดท้ายของท่านสว่างไสวดุจพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ นำพาท่านไปสู่ดินแดนแห่งความสุขที่แท้จริง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจความจริงของชีวิตมาด้วยกัน หวังว่าแสงเทียนแห่งปัญญาที่จุดขึ้นในวันนี้ จะส่องนำทางท่านไปตลอดกาล ให้สติเป็นเพื่อนเดินทาง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ